ในช่วงของการมอบหมายงานนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำใบงานที่สองหน่วยการเรียนรู้ที่สองแผนการแห่งความรอดนะครับ เรื่องที่ การเริ่มต้นชีวิตของพระเยซูเจ้านะครับ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนนะครับ เขียนผังมโนทัศน์ครอบครัวของพระเยซูเจ้าอย่างสั้นๆ พร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงามซึ่งตรงนี้นะครับ อยู่ในหนังสือคริสตศาสตร์ หน้าที่ ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็เหมือนที่ เคยทำผ่านมาก็คือว่าช่วยถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้นะครับสำหรับการเรียนของเราในครั้งนี้นะครับ การเริ่มต้นชีวิตของพระเยซูเจ้านะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ พบกับการเรียนนะครับ ในวิชาคริสตศาสตร์กับครูได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคน